เอาละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
ทีนี้มาดูที่ dashboard ของเรานะครับผมจะมากดตรวจสอบผู้ที่ยังไม่ออกงานวันนี้นะครับ ก็จะเจอสุชาติใจบุญนะครับ ซึ่งเข้างานมา 4:24 ยังไม่ออกงานนะครับ โอเคนะครับ ออกงานแล้วนะครับ สุชาติใจบุญนะครับทำงานไปวันนี้ 1 นาที 32 วินาทีนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าทุกคนนะครับออกงานหมดแล้วเรามากดตรวจสอบผู้ที่ยังไม่ออกงานวันนี้นะครับ ก็ออกงานครบเรียบร้อยแล้วนะครับสถิติวันนี้มีคนเข้างาน 2 คนนะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ
สำหรับคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำระบบเช็คอินนะครับเวอร์ชัน 4.4.1 นะครับ ต่อไปเราจะมาทำตัว dashboard นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอัปเดตนะครับ สามารถเช็คได้ว่าคนที่เช็คอินเข้าไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้เช็คอินออกนะครับ วิธีทำนะครับก็เริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะมา คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเพิ่มเติม จากนั้นเลือกเป็น Script ของ Google App นะครับ ผมก็จะกดสร้าง Script เลยนะครับ ตัวโครงการที่ไม่มีชื่อนะครับ ผมจะพิมพ์ว่า dash 4.4.1 นะครับ กดเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ไม่กระทบนะครับ โค้ด GS นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มีโค้ดอยู่ก็ลบทิ้งไปก่อน จากนั้นก็ วางโค้ดนี้ลงไปนะครับ วางโค้ดลงไปแล้วนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนอะไรมากนะครับ เปลี่ยนแค่ Sheet ID เท่านั้นนะครับ ก็ Sheet ID ของเรานะครับ ก็จะอยู่ที่ Google Sheet ที่เราสร้างจาก เวอร์ชัน 4.4.1 นะครับ ซึ่งในชีตจะเข้ามาเช็คแผนงานที่ชื่อว่า Data Check ตรงนี้นะครับ ก็คือ Data Check นะครับ เปลี่ยนแค่ 2 อย่างนี้นะครับ ถ้าใครทำ Script นะครับ เวอร์ชันของผมก็ ชื่อนะครับก็จะเป็นตามนี้อยู่แล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ เราก็จะไปสร้างไฟล์ HTML ที่ชื่อว่า index นะครับ ผมก็จะขอคัดลอกไปเลยนะครับ แล้วก็มากดที่เครื่องหมายบวกเลือกเป็น HTML นะครับ Ctrl V ลงไปเลย แล้วก็กด Enter นะครับ เหมือนเดิมครับ มีโค้ดอยู่ลบทิ้งไปทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นก็วางโค้ดนี้ลงไปนะครับ วางลงไปแล้วก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ นอกจากไปเปลี่ยนคำที่ใช้แสดงนะครับ เรียบร้อยเพียงเท่านี้ก็ กดบันทึกเลยนะครับ โอเค บันทึกผ่าน ต่อไปก็นำ Script ไปใช้งานนะครับ กดที่การทำให้ใช้งานได้แล้วก็ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ รูปฟันเฟืองเปลี่ยนเป็นเว็บแอป ไม่เปลี่ยนอะไรมากนะครับ นอกจากไปเปลี่ยนคำผู้มีสิทธิ์เข้าถึงเป็นทุกคนนะครับ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะให้สิทธิ์เข้าถึงก่อนเสมอนะครับ เลือกอีเมลนะครับ Advanced ไม่ปลอดภัย ยอมรับนะครับ จะได้ลิงก์นี้เป็น exec มานะครับ ผมจะทดสอบกับลิงก์นี้เลยนะครับ เมื่อเปิดมานะครับ ก็ สิ่งที่แตกต่างจากเวอร์ชันเดิมนะครับ ก็จะมีปุ่มที่เขียนว่า ตรวจสอบผู้ที่ยังไม่ออกงานวันนี้นะครับ ผมจะลองกดดูนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ ทุกคนออกงานครบแล้ววันนี้นะครับ วันนี้มีคนเข้างาน1คนนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ค เข้ามาสัก1คนก่อนนะครับเลือกเป็นสุชาติใจบุญนะครับ ผมเลือกการเข้างานเข้ามานะครับ ดึงพิกัดโอเคอยู่ในพื้นที่นะครับ เปิดกล้องครับ กดใช้ภาพนะครับ กดใช้ภาพสำเร็จนะครับแล้วกดบันทึกนะครับ โอเคนะครับ เข้างานมาแล้วตอน 4:24 นะครับ เขาดึกมากเลย กดโอเคนะครับ ทีนี้มาดูที่ dashboard ของเรานะครับ ผมจะมากดตรวจสอบผู้ที่ยังไม่ออกงานวันนี้นะครับ ก็จะเจอสุชาติใจบุญนะครับ ซึ่งเข้างานมา 4:24 ยังไม่ออกงานนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจะแสดงวันล่าสุดเฉพาะวันนี้นะครับ สามารถกด ล้างข้อมูลเพื่อดูทั้งหมดได้นะครับ ก็สามารถค้นหาชื่อนะครับ เลือกสถานะได้นะครับ การออกงานหรือว่าการเข้างานได้นะครับ เลือกวันเดือนปีได้นะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ ตรวจสอบผู้ที่ยังไม่ออกงานก็จะตรวจสอบเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะวันปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ต่อไปผมก็จะมาเลือกสุชาติใจบุญนะครับ โอเค ผมเลือกออกงานครับ ดึงพิกัดนะครับ อยู่ในพื้นที่ ก็เปิดกล้องนะครับ ใช้ภาพสำเร็จครับ กดบันทึกครับ โอเคนะครับ ออกงานแล้วนะครับ สุชาติใจบุญนะครับทำงานไปวันนี้1นาที32 วินาทีนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ทุกคนนะครับออกงานหมดแล้ว เรามากดตรวจสอบผู้ที่ยังไม่ออกงานวันนี้นะครับ ก็ออกงานครบเรียบร้อยแล้วนะครับสถิติวันนี้มีคนเข้างาน2คนนะครับ ก็เพื่อนๆเรามาทำดูนะครับ สงสัยตรงไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะวางโค้ดเอาไว้ที่ใต้คำอธิบายวิดีโอสามารถดาวน์โหลดไปทดสอบได้เลยนะครับ ขอบคุณสมาชิกสภากาแฟแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Teacher Dinny ด้วยนะครับ